เราเป็นคนเก่าครับ
ไม่แห้วนะครับลุงโอรอดหลดน้ำมาแล้วนะครับรอดแล้วครับ
เอาฮะ
เป็นไงบ้างครับอารมณ์อารมณ์อารมณ์มันกัด
อารมณ์ แรงดีนะซาซิมิ กุสลาดนะครับ สวัสดีครับผมลุงโอครับรายการ LTG SHOW นะครับวันนี้ลุงโอก็มาอยู่ที่อ่าวไข่จังหวัดระยองเช่นเดิมนะพี่ออสนะ
ครับผม
วันนี้เราจะมาตกอะไรดีพี่ออส
กุดสลาดวันนี้ตั้งใจมาก
เล่นปลาของแพงเลยนะน้องออสต้องถามไต่ก่อนว่าวันนี้เราจะมีโอกาสได้กุศลาดไหม
วันนี้
อ่ามีครับมีครับเพราะว่า ได้มาทุกทริปเลยพักหลังไม่ได้ได้ทุกทริปครับ
หลังๆทุกทริปนะแต่เราเนี่ย
แต่ไม่ต้องกลัวจะหมดนะเมื่อวานผมทำหลุดไปตัวหนึ่ง
เหรอ
ครับยังเหลืออย่างนั้นมีเหลืออีกตัวหนึ่ง
วันนี้เราจะตกลักษณะเป็นเหยื่อปลั๊กใช่ไหมนะพี่ออสแล้วก็พวก
เหยียบปักครับ
micro jig ต่างๆนะครับเราวันนี้เราเอา micro jig ของ Underground ของ แอล เอฟ มาเล่นกันด้วยแล้วนั้นหนึ่งเขาบอกว่าวันนี้พี่ออส เราเซียนตกหมึกเขาบอกว่าพอมีตัวนะเขาบอกว่าหมึกช่วงนี้ก็จับตัวน้อยลงนะฮะแต่ว่าสายหนึ่งของเราเขาจะแบบว่า เขาคุยว่าบอกเดี๋ยวจะไปขุดมาให้ได้นะครับทำให้ได้นะเดี๋ยวผมจะประจานลงเฟซเลยนะพี่ออสดีไหม
ครับ ดี
ถ้าไม่ได้ให้สายโดดน้ำเลยนะครับ
ให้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  ให้ตกงานกันไปเลยพี่ออส เดี๋ยวตามไปดูครับช่วงนี้มันเช้ามากเลยโอ้แดดแรงฮะดูเนี้ยแดดแรงมากเลย ที่อื่นจังหวัดอื่นฝนตกน้ำท่วมนะครับแต่จังหวัดระยองนี่ มนต์ขลังครับ แดดแรงครับไม่เจอฝน
ไป
แต่เขาเรียกจันตานี่ฝนตกหนักครับน้ำท่วมเดี๋ยวเราไปดูนะครับน้าหนึ่งจะพาเราไปนะครับไม่ได้มาหลายปีแล้ว
อืม
ตัวแรกของเรา
อะไรดีวะอะไรดีวะเนี่ยหนุ่ม
อะไรนะครับ
อ้าว
อ้าวของพี่พี่ออสนะ
พี่ออ
ไปแล้วเหรอ
ไม่โดน
ไหนไหนไหนดูหน่อยสิ
เฮ้ยกล้องกล้องถ่าย
ผมรอดแล้วนะครับ รอดแล้วครับ
อืม อื
สองไม้เอง
ม
สองไม้เอง
อ่ามามา
เอาก็เอา
เอามาเอาส่งมาตรงนี้ครับเดี๋ยวผมกดให้ก็ได้
เราเป็นคนเก่าครับ
ไม่แห้วนะครับลุงโอรอดหลดน้ำมาแล้วนะครับรอดแล้วครับ
เอาฮะ
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหสีนี้น่าจะทีเด็ดนะ
ไม่ติดก็หินครับ ลองดูครับ
แถไหมครับถ้าแถแถแล้วกุดนะ เก๋าเก๋าโอ้
คนมันเก๋าอีกแล้วอ่ะ
ย ลีลาประการแล้ว
คนมันเก๋า
ตุ๊กแกตุ๊กแก
แต่ก็ไซส์สวยหน่อยไซส์สวยหน่อยครับ
โอเคเก๋าแก่เก๋าเก๋ารังผึ้ง
อ๋อเอาเอาพี่เอาเอาภาพนิ่งให้พี่โอ๋ใบ
สวยๆอ่ะ
ตัวนี้ใหญ่เกินนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปล่อยนะครับ
ติดหิน ติดหิน
<laughs> ตกให้เด็กมันดูครับ
พนมไอ
ติดหิน
เดี๋ยวผมเวียนเรือ
เนี่ย
ติดไม่ได้แล้ว
อย่างนี้ฮะ
ติดติด
ถ้าใช้หัวจิกอย่างนี้ก็ตีลงไปแล้วก็เจิกนิดหน่อยกระเด้งดึง
โอ้น้ำมันไหลแรง
น้ำ
อืม
ดึงดึงไปนะฮะ
ไหลแรง
แต่ก็มีโอกาสนะ
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นกองหินหนาๆเนี่ย สามทางก็มีโอกาสติดได้ง่ายครับ แต่คนมีฝีมือยังไม่ติดนะฮะ
อ่า
คุยไว้ก่อน
โอเคเดี๋ยวขยับนะน้องออสน้องออสโดนแล้วน้องออสโดนแล้วครับ
ให้คนก็อิจฉาเล่นครับ เหมือนเดิมหรือมั้ง
เฮ้ยแถเลยอ่ะ
ถ่ายไหมถ่ายไหม
นี่ไง
เฮ้ยมันอะไรไม่ใช่แล้วครับ
ไหนดูสิ
หมูสีแล้วครับ
หมูสีหมูสี
อ๋อหมูสี
หมูสีแล้ว
โอเคโอ้แบบ
กะลาสี
เห็นไหมเห็นไหมฮะ
แบบคันสารพัดประโยชน์จริงนะพี่นะ
บอกแล้วตกให้เด็กมันดูนะ
ได้ทุกปลาได้ทุกปลา
งูฮักครับตัวนี้
สามทางออกไหมออกนะ
ได้ได้
เออโอเค
เราใช้ตกปลาทะเลบางทีเราจะใช้ไปสามทางออกก็ได้นะครับแล้วแต่นะ ได้แน่ๆครับ นี่ฮะ micro jig ครับกับสาก
เอาเอาฝากฝากแย่ฝากแย่หน้ากล้อง เฮ้ย สวย
อุ้ย
ไปเลย
ปล่อยครับ
อุ้ยเนี่ยปล่อยครับไซส์เล็กครับสะบัดหลุดเลย
ไซส์นี้ไม่เอา
<laughs> เราปล่อยครับเราปล่อยครับตอนนี้เราก็หันมาเล่น ตกหมึกกันนะครับรอน้ำเดินนะครับ น้ำเดินเราค่อยมา ตกด้วยเหยื่อปลอมอีกครั้งหนึ่ง
โอ้กระดอก
ใช่เหรอ
ใช่
กระดอกกระดอก
งัดจะงัดเลยเดี๋ยวนะ
โอ้เอาถือกล้องดิถือกล้องเดี๋ยวผมเก็บสายก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยใหญ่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 
เก็บสายเก็บสายพี่ออสเก็บ
ใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
สายนี่ก่อน
นาทีนาที
ได้ไหม
หลุดเลย
ฮะ
ปล่อยปล่อยปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปปล่อยลงไปอย่าสาวข้างใน
อุ้ย
ไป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 ก่อน
ปล่อยเปิดแล้วเราปล่อยไปเดี๋ยวมันก็ซับ
เหรอ โอ้โหหนักตึกเลยนะ
เจ็ดโล
หินเปล่า
ไม่หินหรอก
ไม่เห็นครับดื้อๆอยู่
อาอารมณ์นี่มันขึ้นมาตั้ง เยอะแล้ว
จะถึงแล้วเนี่ย
มันขึ้นมาตั้งเยอะแล้ว
เดี๋ยวก็สาว
โยกโยกไว้โยกโยกไว้
มาแล้ว
โอ้ ลังปวกลังปวกเฮ้ยมันก็จุดฟ้าฟ้าเหมือนกันนะโอ้ยลงคอไปเลยไหนไหนส่งมาดูดิ
ได้ตัวเล็ก
อร่อยจัด
อืม
โอ้ย
ก็เอาหน้าออกหน่อยเดี๋ยวจะได้รู้เป็นคนไหน เมียจะได้รู้ว่า เป็นอะไรวะเนี่ย
ตลาดด้วย ตลาดได้สาก สากอีกแล้ว
ว้าย
อะไรนะ
สากสาก
โอ้โหใส่สวยครับใส่สวย
เอาไงดีเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวแป๊บ
เดี๋ยวดีก็มาปัดตัดนะ
นั่นดิ
ไอ้
ว้าย
โดนออกอีก
สวิงตักสาก ดักหน้านี่มีขาดนะบอกให้
โอ้ยเรามีปลาสากมากินแล้วครับ
ซาซิมิครับอร่อย
อร่อยอะ วิลเลนเนอร์อีกแล้วนะครับตอนนี้ อ๋อนี่วิลเลนเนอร์นะครับ
แล้วตกไงอะพี่
กินเหยื่อลาพาร่า
อ้าว
คันสารพัดประโยชน์นะครับวิลเลนเนอร์ของเรานะครับก็เอาเหยื่อ ตกสาก สากแว้นมาด้วยนะครับดุมากๆเลย
นี่สากดำนะ
นี่ใช่ไหมใส่กันเลย
ภาพนิ่งกันหน่อยครับ
ตีแพ้ข้างเกาะอะไรนักตึกเขาเก่งนะครับ คนที่ป่วยแต่เรื่องการตกปลาไกลครับ หมอ ป่วยมาก เอาไปกินกันได้ปลานู่นปลานี่หมอได้ปลาสายบัวตัวเดียว
โอ้ย
ดิ้น กิ้วกิ้ว
มาอุ้ยอุ้ย
ได้ไซส์ตัวนี้
เหยื่อตัวเก่งครับ
ได้ไซส์ได้ไซส์ตัวนี้ได้ไซส์
อื ม
ตัวนี้
ยอดเลย
อ่าตอนนี้เราก็ใช้ micro jig ของ แอล เอฟ นะครับ รุ่น Smash นะครับ ตัวนี้น้ำหนัก สิบห้า กรัมนะครับ กับคันวิลเลนเนอร์อเนกประสงค์ลอกกอล์ฟของเราเนี่ย สวยงามนะครับ ปลาอร่อยหายากครับ เดี๋ยวตามมันดูนะครับ ตอนนี้มันเริ่มมีโอกาสแล้ว <laughs> ตามหามาทั้งวันเลย
เอาลงเปลี่ยนตรงนี้ไปกิน กินแล้วเหรอ
อ๋อขวางลำมา
อ๋อขวางลำ
เกี่ยวพุงมาแล้วมันเป็นหนักนัก
อืม
อีกตัวแล้วนะครับ ตัวที่ห้านะครับ
โอ้ย สมกับเป็นไตจริงๆเลยเอาพี่ออส
สู้ต่อครับสู้ต่อสู้ต่อครับโอ้โหเต็มข้อครับ
เป็นข้ออีกแล้วอ่ะ
ครับ
คุยเยอะเลย
อึ๊บ
เอายกเลย
อึ๊บไอ
ลองมือลองมือลองมือไกลๆหน่อยครับไกลๆเอามือไกลๆเบ็ดหน่อย
้ เกิดตัวแรกเอาแล้ว
วิ อะไรนะ
เอาเอาเหยื่อมาใกล้ๆกับตัวหน่อยครับ
อ่า
เป็นไงบ้างครับอารมณ์อารมณ์อารมณ์มันกัด
อารมณ์
แรงดีนะ
แรงดีแรงดี
แรงดี
ตัวแรกมาแล้วนะ
อ่า
กุดสลาดตัวแรก
อ่า
โอ้ยปลดล็อกครับปลดล็อก
โอ้
ปลดล็อกหน้าหนุ่มครับปลดล็อกหน้าหนุ่ม
โอ้
โอ้ยนานๆเลย
ได้แล้วได้แล้วประสาท
โอ้ยติดเทียบเลยติดสามทาง
อ่ะ
หมด
ไม่มีหลุดไม่มีหลุด
แน่นปึกแน่นปึก
ไม่มีหลุด
อ่าครับ
ยกเลยนะยกเลยนะ
ยกเลยครับ
ยกเลยโหวิลเลนเนอร์มันยกได้อยู่แล้ว
เออ
อืมวิลันเนอร์
ไป
แล้วหนึ่ง แล้วหนึ่ง
วางเลยครับผมจัดการให้ครับ
เป็นไงครับอารมณ์กินยังไงครับน้าหนุ่ม
กัดปึกเลยครับพี่
กัดเบิกเลยอะ
ปึกเลยครับแต่มันยังไม่ใช่เป้าหมายอะ
เมื่อหมายไม่มีนะ
เป้าหมายเรากุศลาด
สามหก
ว่าจะเจอ
เป็นไงครับกุศลาดของน้าหนุ่มของเรานะฮะ
ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว
มาแล้วนะครับเราได้ทุกคนแล้วนะครับไม่มีใครโดดน้ำแล้ว
อื ม
ตามหากันมา
สวยสวย
สีสวยมากครับสลาดจุดฟ้านะครับ
ปลดล็อกแล้วปลดล็อกแล้ว
คันบินเลนเนอร์อีกแล้วเนอะ
ทำบิลเลนเนอร์ครับสารพัดประโยชน์ครับตีได้หมด
น้าหนุ่มแรงพี่แป๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ยครับตอนนี้ครับน้าหนุ่มของเรามาแล้วครับ โอ้ยสวยงาม
ว้ายไซส์
บ่ายครับรอบ
มาก
สวยเลยตัวเนี้ย
บ่าย
โอ้โห
โอ้ย
นี่นะ
สวยตัวนี้ไซส์สวย
อ่า
รอบบ่ายครับรอบบ่าย
มีไซส์เลย
วันนี้เรามาตกปลาเนื้อดีนะครับ
ตัวที่สิบ
ตัวที่สิบแล้วครับวันนี้
ตัวโอ้ยสวยด้วยอ่ะ
อ้าวพอดีเลยขอบคุณครับ
ตัวสีทองนี่ก็กัดดีเหมือนกัน
ไซส์สวยเลยนะฮะ
ครับ
กุศลาดนะกุศลาด
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
หลุด
โอ้โห
ว้าย
โอ้โห โอ้ย
โอ้ยนี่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 
อ่ะขอภาพนิ่งสักใบครับพี่
โอ้ยลุงนนท์
คลื่นนะดูคลื่นนะดูคลื่นนะครับดูคลื่นครับ เรือเล็กห้ามออกจากฝั่ง
โอ้ยเกี่ยวไปนิดเดียว ไม่งั้นน้ำเต็มเรือ
ว้าว
โอ
ตอนนี้เราเจอคลื่นยักษ์ครับ
้ย
ปากเลยครับเต็มปากเลย
อุ้ย
โอ้
เต็มปากเลยใช่ไหมครับ
เต็มปากครับเรียกว่าเศร้าพี่เอาใหม่
โอ้ ย
เอ๊ะทำไมมัน
สีอะไรครับท่านเอง
ตัวที่สิบเอ็ด ครับผม
โอ้โห
ตัวที่สิบเอ็ดนะครับ
มาเป็นมือนั้นหนึ่งจริงๆ
เหรอแล้วอีกตัวเดียวเหรอ
สองหนึ่งโหลพอดีนะครับ
มาอีกแล้วนั่นหนึ่งของเรานะครับพระเอกจริงๆเลย
โหลหนึ่งโหล
สถานการณ์คลื่นลมที่เย็นดีจริงๆเลย
กำลัง แล้วก็ตอนนี้น้ำมันหมดแล้วฮะ
หมดแล้วเราลืมลืมเอาถังน้ำมันขึ้นมาด้วยครับ
กินข้าวลิงครับวันนี้
มีมีเดี๋ยวเราน้ำเติมแล้วกัน
อืม
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ลงเห็นนะ
ครับวันนี้ รายการ LTG SHOW นะครับเป็นทริปเล็กๆนะครับจาก สายหนึ่งของเรานะครับก็พามาตกปลาหายากนะครับ
อ๋อ
เป็นตกปลาหายากนะครับว่าที่ระยองแถวอ่าวไข่เนี่ย ไม่คิดเลยว่าจะมีปลาประเภทพวกนี้นะปลาเนื้อดีนะฮะ วันนี้เราก็ได้มาสิบกว่าตัวนะเป็นกุสลาด กุสลาดเขาเรียกว่าจุดฟ้าใช่ไหมครับ
ครับกำลังจุดฟ้าครับชื่อสามัญ
แต่กำลังจุดฟ้าก็ได้
เกียรติที่หางครับหาง
นี่ฮะ
แถวอีสานเขาจะเรียกกันไอ้ฮวบ
กัดนะ
นี่นะถ้าใครอยากสนใจนะครับดูรายการ
ไอ้
LTG SHOW ไปแล้วอยากจะมาตก ตกปลาที่อ่าวไข่จังหวัดระยองนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไต่หนึ่งเราไว้นะครับเขาพาเราไปตกอันนี้ ปลากุสลาดนี่เพิ่งเพิ่งได้เจอกันเนาะ
ครับ
เพิ่งเพิ่งเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มฤดูกาลหลังจากที่แบบ
เพิ่งเริ่ม ปกติไม่ค่อยได้ตัวสองตัวสามตัวแต่ที่ตอนหลังได้สิบกว่าตัวเป็นสิบตัวทุกครั้งเลยฮะ
อ่า อืม คล้ายๆทรงคล้ายๆเรนโบว์เท้าเหมือนกันนะ
อืม
มันปลาเมืองนอกนะ
แต่ตาสวยนะ
เนื้อเขาอร่อยนึ่งซีอิ๊ว
เออ
นั่นเอง
กับซาซิมิอร่อยมาก
นั่นหนึ่งแนวนอนแนวนอนจะได้
อ่า
เป็น
ครับวันนี้ก็รายการ LTG SHOW นะครับโดยทีมงานมีน้าออสของเราแล้วครับแล้วก็คนช่างกล้องที่ถ่ายอยู่ก็นั่นนั่นหนุ่มของเรานะครับวันนี้ก็ นะฮะดูผลงาน นะครับที่เห็นอยู่ก็คือเป็นปลาเนื้อดีเห็นไต่บอกว่าที่นี่โลละพันกว่าบาทเลย
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
ถ้าเข้าเหล่านี่โลเป็นสองพันเลยดิ
ครับถ้าเข้ากรุงเทพนี่สองพันกว่าครับ
อืม
ถ้าเกิดขายในราคาของที่ว่านักตกปลาตกได้แล้วเอาไปขายให้แม่ค้าก็อยู่ที่กิโลกรัมละเจ็ดร้อย
โอ้ย
ครับ
ราคาส่งราคาส่ง
ราคาส่งอะครับ
คือตอนนี้ก็คือก็เป็นเหมือนเปิดฤดูกาลตกปลากุสลาดนะครับก็หาตกยากนะครับเป็นพวกนี้นะครับ ก็ยังพอขุดกันได้บ้างนะฮะก็ยังพอมีให้สนุกสนุกนะครับแล้วถ้าใครอยากมาตก ปลากับ ไต่หนึ่งนะครับเดี๋ยวลุงโอจะมีเบอร์อยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็โทรมาจองกันได้นะครับวันละเท่าไหร่นะครับน้าไต่หนึ่ง
สามพันครับลงได้สามคนมีข้าวมื้อกลางวันมีน้ำ
วันละสาม อ่ามีข้าวมีน้ำให้ด้วย
ถ้าอยากทานซาซิมิก็เดี๋ยวทำกันบนเรือได้เลย
อ่าใช่เขาก็จะมีอาหารให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่างนึงก็คือถ้ามีช่วงเปิดฤดูกาลล่าปลาหมึกก็นั่นหนึ่งก็จะสามารถที่ตกปลาหมึกได้ด้วยนอกจากปลาหมึกแล้วก็จะมีไอ้นี่มันจะกัดกูจังเลย มีตกปลาหมึกใช่ไหมตกปลาก็เรียกว่าเนี่ยเรานี่เหมือนกับ
ครับ เราแคท
เป็น cast นะเป็นเหยื่อ cast เหยื่อปักหรือว่าเป็นเหยื่อเอ่อ
ครับแคท เหยื่อปักพวกไมโครเนี่ยครับ
micro jig อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับก็สนุกสนุกดีนะครับใครอยากมาตกเชิญนะครับวันนี้เราก็ฝีมือเรายังไม่ถึงขั้นนะครับไต่ได้มากกว่านะครับโอเคลุงโอและทีมงาน LTG ขอลาจากท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ให้ไต่หนึ่งของเรานะครับทำเป็น นี่นะครับเมนูเด็ดเลยนะครับเป็นซาซิมิ กุสลาดนะครับ
โอ้โหเนื้อใสมาก
ถ้าเรากินในห้างเลยนะส่วนใหญ่จะอยู่ในพวกเหลาหรูๆนะครับหรือว่าภัตตาคารที่มันดังๆอันเนี้ยตัวเนี้ยลุงผมมองว่าไม่น่าจะต่ำกว่า สองสามพัน บาทเลยนะครับแค่เรากินอาหารกินแค่นี้ให้ไต่หนึ่งทำแค่เนี้ย เทียบกับไปกินในเหลาเนี่ยค่าเรือเขาคุ้มแล้วครับนะฮะแต่บอกได้เลยนะฮะ ดูนะฮะ สุดยอดนะเดี๋ยวลุงขอชิมหน่อยนะครับ น้ำลายแม่งคออยู่ติดที่คอเลยอ่ะ <laughs> นี่นะ จริงๆเขาบอกกินให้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 ถูกถูกนะครับไม่ไม่ไม่
อืม เดี๋ยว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 
วาซาบิจะแรงหน่อยนะครับ
ไม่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 ผสมนะครับอันนี้ก็คือกินพอกินเสร็จแล้วก็เอาเนี่ยจิ้มลงไปนะนี่วาซาบิจิ้มตรงนี้นะฮะ
ใสใสใสเลยอ่ะ
เนื้อเนื้อมันนุ่ม นุ่มจริงแต่วาซาบิขึ้นหน้าเลย เนื้อก็จะนุ่มแล้วก็หวานสมควรแล้วครับกุสลาดถึงมีราคาแพงแล้วหากินยากแล้วเวลาเลี้ยงอ่ะเขาบอกว่าเลี้ยงยากมากเพราะว่ามันโตช้า แต่กุสลาดที่เรากินวันนี้ที่อ่าวไข่ด้านหลังเนี่ย เป็นกุสลาดธรรมชาติ บางทีคนมีตังอ่ะหากินยังไม่ได้เลยนะครับวันนี้พวกเรานักตกปลา ได้กินของดี ราคาถูกแล้วนะครับขอกินนะครับ นี่ครับ
โหตากล้องน้ำลายไหลแล้วอ่ะ
<laughs>
อื
อืม
ม
นี่ครับ
แต่ยังเดินไปเดินมาอยู่
อือหือกินแบบ สดๆเลยครับสายทำอยู่ตรงหลังอะ
อืม โอ้โห
<coughs> วาซาบิก็แรงมากเลย
ฆ่าเชื้อพี่ฆ่าเชื้อ
อร่อยมากครับ ซาซิมิกุสลาด ที่อ่าวไข่โดย เชฟของเรานะครับ นู่นเดินอยู่นู่นนะไต่หนึ่งพึ่งได้ครับ
อีกตัวหนึ่ง
<laughs>
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดสั่นกระดิ่ง ให้พวกเราด้วยนะคะ